ไรแต่อยาก
พี่เขาจะถ่ายอะไร
เออเขาจะถ่ายมาลัย
ดูเขาทำ
อืม
เอาเห็นชื่อด้วยนะ
อันตีนซื้อมันออกหน่อย อ่ะนะคะหนึ่งสอง
ภาพครอบครัวไม่ไหว
หนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวนะคะขอทานขยับไปก่อนค่ะเดี๋ยวให้ครอบครัว
อันนี้มันพ่ออันนี้มันแม่
โอ้ นะคะ มันบ่เบิดน่ะ
ก็ไม่เห็นหน้าแม่
ไม่เห็นหน้าแม่
หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พวกกระจายหลายคน
เอาให้รู้เลือกไง
สวยมากถ่ายบุคคล
ต้องถ่ายบุคคลใช่ไหม โอเค จะจือเอา
ก็มีได้มาก
เจอกันตอนเย็นนะ